สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่คลิปวิดีโอประจำวันของผมนะครับ ผมบุรินทร์ จันวิไชย สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดในเรื่องของอยากให้คนอื่นเนี่ยช่วยเรา เราต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเองซะก่อนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมได้แรงบันดาลใจมาจากหลายๆท่านนะครับ ที่ชอบมาบ่นกับผมว่า upline ไม่ช่วยเหลือ หรือ upline ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือใดๆก็ตามซึ่งผมเมื่อผมไปสืบค้นจริงๆแล้วเนี่ย อันที่จริงแล้ว upline เขาช่วยเหลือเราเต็มที่ แต่เราเองนี่แหละที่ไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากเขา คืออย่างนี้ครับ ผมอยากจะบอกงี้ว่าคนอื่นน่ะเขาอยากจะช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราต้องการความช่วยเหลือ แต่เมื่อเรายังไม่รู้จักช่วยเหลือตัวเองอ่ะ แล้วเขาจะช่วยเหลือเราได้ยังไงนะครับ ขนาดเรายังไม่ช่วยเหลือตัวเองเพื่อให้รู้จักความกระหายต้องการอยากจะให้คนอื่นช่วยเหลือ แล้วคนอื่นเขาจะมาช่วยเหลือเพื่อนๆได้ยังไงล่ะครับ เราต้องรู้จักที่จะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นก่อนนะครับ เขาถึงรู้ว่าเราเนี่ยอยากได้ความช่วยเหลือ หลายคนครับบอกว่า upline ไม่ช่วย แต่จริงๆแล้วเนี่ย upline คนนั้นเนี่ยเขาอัดคลิปวิดีโอสอนการทำการตลาดสอนวิธีการและสอนวิธีคิดเยอะแยะมากมาย เราเคยเข้าไปฟังเขาบรรยายแล้วหรือยัง เราเคยเข้าไปฟัง training มากน้อยขนาดไหน อืม เขาทำให้เราเยอะแยะมากมาย แต่เราอ่ะเคยขวนขวายแล้วหรือยัง ความรู้เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายนะครับ อยู่รอบตัวเราเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องรอแต่ upline หรือที่ปรึกษาของเรา หรือว่าทีมงานของเราเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดอย่างนั้นแสดงว่าเรากำลังเอาแนวความคิดของลูกจ้างมาใช้ แล้วคิดว่า upline เราเนี่ยเป็นนายจ้างของเรา หรือเป็นลูกพี่ของเรา แต่จริงๆแล้วเนี่ย upline ของเราหรือที่ปรึกษาของเราเนี่ย เขาไม่ได้เป็นลูกพี่เรานะ เขาก็เป็นนักธุรกิจที่มีศักดิ์และสิทธิ์เสมอเหมือนกับเราเท่านั้นเอง แต่เพียงแค่ว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่ที่จะดูแลเราให้คำปรึกษาตัวเรา ส่วนเราในเมื่อธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจของเราถูกต้องไหมฮะ เราก็จำเป็นที่จะต้องขวนขวายด้วยตัวเองด้วย ไม่ใช่ว่ารอแต่เขาอย่างเดียว แล้วบางคนยิ่งกว่านั้นครับ รอแต่เขาอย่างเดียวไม่ว่า เขาอุตส่าห์ สอน เขาอุตส่าห์บอก เขาอุตส่าห์เปิดโอกาส เยอะแยะมากมาย แต่เราเองต่างหากที่ไม่คว้าโอกาสนั้น เขาเชิญมา coaching ก็ไม่มา เขาบอกให้มา training ก็ไม่มา เขาอัดคลิปวิดีโอให้ดู จะได้เออ ไหนๆก็ไม่ว่าง อาจจะได้ดูคลิปวิดีโอย้อนหลังก็ได้ ก็ไม่ดู แล้วทำยังไงครับ ในเมื่อผมอยากช่วย แต่ไม่คิดที่จะให้ผมช่วย แล้วผมจะไปช่วยเพื่อนๆได้อย่างไร ถูกต้องไหมฮะ อืม มันเหมือนกับการที่เราคนใดคนหนึ่งจะตกเหว แล้วคนหนึ่งยื่นมือออกไป แต่อีกคนหนึ่งไม่ยื่นมือมาจับ ถามว่าเขาจะช่วยเหลือได้ได้ยังไง อืม ดังนั้นต้องถามตัวเองเยอะๆครับว่า upline ไม่ช่วยเหลือ ที่ปรึกษาไม่ช่วยเหลือ หรือเราไม่ขวนขวายให้เขาช่วยเหลือกันแน่นะครับ และอย่างหนึ่ง ความรู้วิธีการสิ่งต่างๆที่เราอยากรู้ มันอยู่รอบตัวเราทั้งนั้นแหละครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปรอคนใดคนหนึ่งนะฮะ ขนาดอาจารย์เรายังมีหลายคนเลยถูกต้องไหมฮะ แล้วทำไมเราพอเราเรามาทำธุรกิจ เรามาอยู่ในชีวิตของมหาลัยชีวิต เราถึงจะต้องนั่งรออาจารย์คนนี้คนเดียวล่ะ จริงไหมฮะ ผมจะบอกงี้นะครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จคือผู้นำเท่านั้น ไม่มีผู้ตามคนไหนที่ประสบความสำเร็จ ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เราต้องรู้จักที่จะสร้างตัวเองให้เป็นผู้นำครับ ไม่ใช่ผู้ตามเขา ถ้าเราตามเป็นผู้ตามอยู่ตลอดเวลา เราจะไม่มีทางเติบโตครับ เราจะต้องรู้จักที่จะหาความรู้ใหม่ๆ และไปสร้างแพลตฟอร์มของตัวเองครับ สร้างร่องรอยของตัวเองให้คนอื่นเขามาเดินตาม นี่ต่างหากครับคือคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นความรู้ต่างๆมากมายมันอยู่รอบตัวเราครับ อยู่ที่เราเนี่ยรู้จักที่จะช่วยเหลือตัวเองเพื่อขวนขวายหาความรู้นั้นใส่ตัวมากน้อยแค่ไหน อืม อย่าโทษคนอื่นนะครับว่าไม่ช่วย แต่ตรงโทษเราเนี่ยแหละครับ ที่เราไม่ขวนขวายเองสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดไปกระทบใจดำของใครต้องขออภัยด้วย แต่ว่าผมพูดจริงจากใจและจากประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอมานะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ